สวัสดีค่ะ ครูชื่อรัตริกาอ่อนน้อม วันนี้ก็จะมาสอนทำขนมตาลค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะทำขนมตาลนะคะ ลูกตาลสุกเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลัก เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแยกลูกตาลสุกกันค่ะ
นำลูกตาลมาปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ จากนั้นนำลูกตาลไปยีกับน้ำเพื่อให้เนื้อนั้นหลุดออกจากเม็ด จากนั้นเราจะนำไปกรองผ่านผ้าขาวบาง ทิ้งไว้ให้น้ำหยดจนแห้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมอื่นๆกันเลยค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมอื่นๆครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นำแป้งข้าวเจ้า เนื้อลูกตาลสุก เทใส่อ่างผสม นวดส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะเติมน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ผงฟู เกลือ และนวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะทยอยเติมน้ำกะทิลงไปสลับกับการนวดแป้ง จนน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้นั้นหมด เมื่อหมดแล้วนะคะ ให้คนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย จากนั้นให้นำไปตากแดด 1-2 ชั่วโมง เพื่อให้ขนมเรานั้นขึ้นฟูดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อขนมของเราขึ้นฟูแล้วให้นำมาหยอดใส่พิมพ์ ใช้เวลานึ่งประมาณ 15-20 นาที ขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์ของแต่ละคนนะคะ สำหรับมะพร้าวขูดสามารถโรยได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเรานำไปนึ่ง ครบเวลาที่กำหนดหรือจนขนมตาลเราสุกก็จะได้รับประทานขนมตาลที่มีความฟูนุ่มหอมละลายในลิ้นแล้วค่ะ